มาเก็บใบตองกล้วยไปทำข้าวต้มผัดค่ะ ข้าวต้มผัดค่ะไม่ใช่ข้าวต้มมัด อันนี้มีหัวปีเกิดขึ้นใหม่ด้วย เดี๋ยววันหลังเอามาเอาไปทำหมกไก่ หมกใส่ไก่อร่อยค่ะ หัวปี ต้นต้นเล็กนะ ต้นเล็กแต่ว่ามันขึ้นมา อันนี้ขึ้นใหม่ ได้แล้วค่ะข้าวต้มผัด ข้าวต้มผัดนี่คือเขาจะใส่กะทิด้วยค่ะ จะเรียกข้าวต้มผัด ถ้าข้าวต้มมัดไม่ต้องใส่กะทิค่ะ แล้วก็จะไม่ต้องมัดค่ะ ก็ใส่กล้วยข้างใน แล้วก็เอาข้าวกับกะทิผัดใส่กัน ข้าวเหนียวที่แช่แล้วค่ะ ผัดแล้วก็เอามาห่อใส่ใบตอง แล้วก็นำมานึ่งค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะได้รสชาติ มันมีความหวานความมัน กะทินี้ใส่น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ เพื่อจะได้ความหวานความมันค่ะ ถ้าชอบหวานเยอะก็ใส่เยอะค่ะ แต่อันนี้ทำกินทำกินค่ะ เหมือนกับว่าอยากกินภายในครอบครัวก็เก็บใบตองกล้วยแล้วก็มาห่อมาทำกินกันค่ะ สุกแล้วค่ะ